ฉันถามคุณว่าห้องหอลูกคุณเนี่ยนะฉันออกเงิน 300,000 กับค่าสินสอด 100,000ในฐานะที่ฉันอยู่กับคุณในฐานะเมีย และฉันออกให้คุณแต่คุณบอกว่าฉันไปปรากฏตัวในงานแต่งงานไม่ได้ มันหมายความว่ายังไง โอเคท่านผู้เกียรติครับ ผู้ชายเป็นพ่อม่ายผู้หญิงก็เป็นแม่ม่ายและผู้หญิงก็มีลูกสาวคนหนึ่งอายุ22ละมีครอบครัวไปละนะครับแล้วก็อยู่กันมา ตลอดระยะเวลา4 ปีที่อยู่กันมานั้นผู้ชายไม่เคยออกอะไรเลยผู้หญิงเป็นคนออกหมดค่าอะไรต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่าป่วยค่าอะไรสารพัดออกหมด ผู้ชายก็บอกว่า ก็เขาก็รู้ว่าผู้หญิง เขาก็ดีกับผมแค่ไหนพิธีกรก็เลยถามต่อว่าได้สืบ ถามสาเหตุว่าทำไมคุณเลิกกับภรรยาเก่า คือตอนนั้นเนี่ยผม ธุรกิจก็ไม่ดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนั้นสุขภาพไม่ดีต้องผ่าตัดหัวใจเขาเลยทิ้งผมไปหาคนใหม่ ใช่ไหม เขาก็ทิ้งคุณ ขณะที่คุณยากคุณลำบากแต่ในขณะที่คุณลำบากนั้นผู้หญิงคนนี้เมียใหม่คนนี้ดูแลคุณมา4 ปีมาตลอดดูแลแม้กระทั่งลูกคุณด้วย แล้ววันนี้คุณทำไงกับเขา ลูกคุณจะแต่งงานเขาออกเงินให้ 300,000 ซื้อบ้านลูกเขาออกเงินสินสอดอีก 100,000 ก็เลยแบบลูกชายก็มาด้วยใช่ไหมอ่ะเชิญลูกชายเข้ามาลูกชายหล่อเชียว ก็เลย ก็พิธีกรก็ถามว่าคนนี้เป็นใครเขาบอกเป็น อาอีก็คือแม่เลี้ยงอ่ะ แล้วก็ดีคุณไหมดีมากเลยครับแล้วก็ บ้านที่คุณเป็นห้องหอเนี่ย เขาเป็นคนออกเงินให้ใช่ไหมใช่ครับก็ออกให้ 300,000 เลยครับแล้วก็เงินค่าสินสอด 100,000ก็ของเขาใช่ไหมใช่ครับเงินสินสอด 100,000ก็เป็นของเขาครับ แล้วทำไมเขาไปร่วมงานแต่งงานคุณไม่ได้คือเนื่องจากแม่ผมเขาบอกว่าห้ามเอาผู้หญิง ของพ่อเนี่ยมาออกแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นคนติฉินนินทา ก็เลย พ่อก็เลยบอกว่าแม่เขาก็มีผัวใหม่พิธีกรโมโหใหญ่เลยบอกว่าอ้าว แล้วพอทีทำไมผัวใหม่ของแม่คุณก็ไปออกงานแต่งงานคุณได้แล้วทำไมแม่คุณคนนี้เป็นคน ออกค่าบ้านออกค่าสินสอดให้คุณทำไมไปปรากฏตัวไม่ได้ถ้าอย่างนั้นคุณเอาสินสอด 300,000 เอาสินสอด 100,000กับเอาเงินอีก 300,000เนี่ยคืนเข้าไปแล้วเขาไม่ต้องไปออกคุณเอามาคืนสิ ผู้ชายก็แบบ ถ้าเราวางไปแล้วแล้วถ้าเราไม่มีห้องหอเราก็ แต่งงานกันไม่ได้คุณแต่งงานไม่ได้เป็นเรื่องของคุณและจริงๆการซื้อบ้านตรงนี้น่ะในฐานะที่คุณเป็นลูกเป็นเรื่องของพ่อคุณกับแม่คุณที่เลิกกันเป็นคนที่ร่วมกันซื้อไม่ใช่อาอีอาอีก็คือป้าคนนี้เป็นคนซื้อให้เป็นแม่เลี้ยงของคุณนะเป็นคนซื้อให้มันยุติธรรมเหรอที่คุณทำกับเขาอย่างเงี้ย ผมก็อยู่ตรงกลางผมก็ลำบากใจเอาไม่เป็นไรคุณลองไปกลับไปนั่งแล้วไปคิดตัดสินใจใหม่ พิธีกรเก่งมากพิธีกรก็เลยถามผู้ชายว่าตกลงคุณกับผู้หญิงคนนี้นะได้จดทะเบียนสมรสกันไหมเขาบอกว่า เคยคิดว่าจะจดแล้วตอนหลังไปไปมามาก็ยังไม่ได้จดอ้าวเหรอไม่ได้จดเนี่ยแล้วตกลงเนี่ยไอ้เศษย่อยๆไม่พูดถึงนะไอ้ค่าอาหารต่างๆเนี่ยดูแลกันไม่พูดถึงนะไอ้เงิน300,000กับอีก100,000เนี่ยเป็น400,000เนี่ยนะแล้วคุณมีเขียนให้บอกกับผู้หญิงคนนี้ในเมื่อเขาไม่ได้เป็นภรรยาคุณยังไม่ได้เป็นภรรยาคุณคุณเขียนหลักฐานว่าขอกู้ได้ยืมสินหรือเปล่าโอ้ยคุณดูเป็นคนบุคลิกภาพดีมากและดูเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี มีความเป็นลูกผู้ชายเต็มเปี่ยมเลยทำไมคุณไม่เขียนมอบให้ผู้หญิงเขาเอาไว้ล่ะถ้าเป็นผมเนี่ยผมเขียนเลยแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ผู้ชายคนนี้โง่ครับโอ้โหอ้าวทุกคนเห็นดีไหมทุกคนปรบมือโอ้โหปรบมือกันใหญ่เลย ขอกระดาษแผ่นนึงครับ ผู้ชายบอกว่าปรบมือแหมพอรับปุ๊บเนี่ยนะดูซิเอาขอปากกาโอ้โหไม่ได้ละต้องปรบมืออีกครั้งหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวเขียนได้ดีๆเลยนะครับ เขียนเลยว่าเงิน400,000นี้ใช้กับการไปเช่าบ้านเช่าซื้อบ้านหลังนี้นะกับค่าสินสอดแล้วอันนี้คุณเป็นคนเอานะกับลูกชายคุณเขียนชื่อลูกชายคุณด้วยเอาเนาะเนาะเนาะตรงนี้นะ เซ็นชื่อตรงนี้ครับโอ้โหนี่คุณอัจฉริยะมากเลยนะคุณเป็นคนที่มีลายมือสวยมากสวยมากเลยแล้วก็ พิธีกรหัน มาหันพยักหน้าให้อาจารย์ทั้งหลายทำอย่างเงี้ย แล้วหันมามองผู้หญิงอย่างเงี้ย แล้วก็เดินไปเก็บดีๆนะครับกระดาษแผ่นนี้เก็บดีๆเก็บดีๆเน้นอย่างเงี้ยเก็บดีๆ นะครับ แล้วตัวคุณเองล่ะคุณคิดว่าทำไมคุณไม่สามารถต่อสู้ที่จะเอาผู้หญิงคนนี้ออกเงินทุกอย่างเนี่ย ไปออกงานได้ เสียงคุณน้อยมากเลยเหรอ คุณเป็นพ่อนี่ งั้นเชิญลูกออกมาอีกทีหนึ่งลูกก็เดินออกมาอีกทีหนึ่ง อาจารย์ก็เลยบอกว่า ทำไมคุณทำกับผู้หญิงที่คุณบอกว่าเขาออกค่าห้องหอเขาเลี้ยงดูคุณออกค่าเล่าเรียนให้คุณตรงนั้นยังไม่พูดถึง เขาออกเงินให้คุณ400,000ตรงเนี้ยไปแต่งงานนะแล้วทำไมเขาไปไม่ได้ จะยากอะไร เขาบอกว่ากลัวทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะเขารับไม่ได้ถ้าผู้หญิงเขารับไม่ได้แม้กระทั่งคนที่มีบุญคุณซื้อห้องหอให้คุณซื้อบ้านให้คุณซื้อ เอาเงินสินสอดให้คุณคุณเลิกกับผู้หญิงคนนั้นได้เพราะเป็นคนไม่กตัญญูต่อไปเขาก็จะไม่กตัญญูต่อพ่อแม่คุณไม่กตัญญูต่อใครทั้งนั้นคุณเลิกกับเขาได้เลย ถ้าเช่นนั้น แม่คุณก็มีผัวใหม่ก็มานั่งอยู่มุมหนึ่ง พ่อคุณก็มีเมียใหม่ก็มานั่งอยู่มุมหนึ่งคุณก็เอาน้ำชาสิมายก ให้แม่คุณกิน หรือถ้าจะให้ก็ให้ผัวใหม่กิน แล้วก็มายกให้พ่อกินคุกเข่าแล้วก็ ให้ป้า อาอีเนี่ยกิน จะมีใครนินทาคุณอีกจะมีใครว่าร้ายคุณอีกมีแต่คนชมว่าคุณกตัญญูกตเวทิตามีแต่คนชมว่าคุณจัดการชีวิตได้ค่อนข้างดีและทำไมคุณช่างประเสริฐศรีมีแม่เลี้ยงที่ดีขนาดนี้ออกเงินค่าบ้านออกเงินค่าสินสอดให้คุณ400,000คุณยอดแล้วใครจะนินทาแม่คุณจะนินทาบอกให้แม่คุณออกเงินเลย ชายก็บอกว่าก็ ฐานะแม่ก็ไม่ค่อยดีอ้าวฐานะแม่ไม่ค่อยดีแล้วทำไมถึงมากำหนดชะตาชีวิตตรงนี้ได้แต่เมื่อแม่เลี้ยงคุณก็ออกเงินหมดนะ แล้วผมถามคุณอีกหน่อยคุณมีลูกเนี่ยคุณคิดว่าใครจะดูแลลูกคุณ แม่คุณไหม แม่ผมคงไม่มีปัญญา ก็นั่นน่ะสิท้ายสุดก็ต้องเป็นใคร ก็ต้องกลายเป็นแม่คนนี้แม่เลี้ยงคนนี้ แล้วคุณยังทำกับเขาอย่างนี้ ผม ขอโทษแล้วก็ขอโทษไปทางขอโทษทางอาอีกับป้าแม่เลี้ยงอ่ะผมขอโทษผมคิดว่าผมจะกลับไปบอกว่าใช้วิธีการนี้แหละบอกดีมากเราโตแล้วจนจะมีเมียแล้วอายุ25 26แล้วนะคิดอะไรให้เป็นไม่ใช่อะไรคนนั้นนินทาคนนี้นินทานินทาเสร็จแล้วก็ให้เงินมึงหรือเปล่า นินทาเสร็จแล้วก็ช่วยมึงหรือเปล่านินทาเสร็จแล้วเขาทำให้ชีวิตมันดีขึ้นหรือเปล่าปากหอยปากปูปากหมูปากหมาทั้งหลายกลัวอะไรกับพวกมัน เอานะไปจัดการเลย จัดการเลยอ่ะก็ ลูกชายก็เดินออกไปพิธีกรก็เลยบอกว่า เขาก็เรียกอีตาพ่ออยากจะบอกให้เลยนะ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำผู้หญิงคนนี้เนี่ยคุณได้เพชรอยู่กับมือแต่คุณไม่รู้จักค่าของเพชร แล้ววันหนึ่งถ้าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ ผมบอกให้เลยนะถ้าออกรายการนี้แล้วทุกคนรู้ว่าเขายังไม่ได้แต่งงานจะมีผู้ชายแล้วหน้าตาเขาดีขนาดนี้จะมีผู้ชายเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเขาอีกเยอะมากแล้วคุณจะต้องถูกถีบออกไป เพราะทุกคนหวังว่าอยากได้เพชรเม็ดนี้มาเหมือนกัน จดจำเอาไว้ ถ้าเรื่องมิเช่นนั้นถ้าคุณยังรักเขาอยู่คุณต้องรีบจัดการไปจดทะเบียนสมรสนะ ถ้าคุณไม่จดทะเบียนสมรส ก็ ถือว่า ถือว่าตัวใครตัวมัน เอาละครับ เอาละครับ เราให้โหวตนะครับให้โหวตใครเห็นดีด้วยว่าผัวเมียคู่นี้ควรจะอยู่ด้วยกันกด A ใครเห็นว่าไม่ดีโอ้โหปรากฏ 89% เห็นว่าไม่ควรจะอยู่ด้วยกัน พอเข้าไปปุ๊บเข้าห้องไปปุ๊บพอนะ5 4 3 2 1พอเปิดประตูออกมา อะไรเกิดขึ้นทราบไหมครับ ฝ่ายผู้ชายเดินออกมาแต่ประตูฝ่ายผู้หญิงเปิดออกไปปุ๊บมีใบไม้ร่วงออกมาผู้หญิงไม่ออกมา แล้วผู้ชายก็ อายุเยอะแล้วนะ60กว่าแล้วร้องไห้ ผมรักเขา ผมไม่คิดว่าเขาจะตัดผมได้ เขาไม่เคยคิดว่า4 ปีเรารักกันมา4 ปีคุณเคยดูแลอะไรเขา4 ปีคุณป่วยเป็นโรคหัวใจเขาหาหมอเขาก็ออกตังค์ให้ทุกอย่างออกตังค์ให้แล้วคุณยังมาพูดตรงนี้อีกแทนที่คุณจะไปยืนร้องไห้ที่นี่นะคุณรีบวิ่งไปหาเมียคุณดีกว่าไหมตอนนี้เขาเดินออกไปเนี่ยกำลังเรียกรถอยู่เนี่ยคุณลองไปพูดกับเขาดีๆไหมว่าจะต้องจัดการชีวิตยังไง เหรอ ถ้าอย่างนั้น ผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านผมขอไปก่อนนะครับแล้วก็วิ่งโอ้ยอีตาบ้าเอ้ยพุงแม่งกระเพื่อมเชียว วิ่งไปท้ายสุดครับท้ายสุดท่านผู้เกียรติครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ชีวิตคู่ มันไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ แต่ชีวิตคู่มันอยู่ที่เราบรรจงที่จะสร้างปรุงแต่งอย่างไรให้ชีวิตคู่เป็นชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ขอบคุณครับ